UT Visa คืออะไร PUT Visa คืออะไร และเราต้องอยู่สวีเดนนานแค่ไหน ถึงจะสามารถยื่นขอสัญชาติสวีเดนได้ วันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้สนจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันเกี่ยวกับข้อมูลของการทำ UT Visa PUT Visa แล้วก็การขอสัญชาติของประเทศสวีเดน ว่าเราต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะสามารถยื่นสัญชาติสวีเดนได้นะคะ วันนี้สนจะมาสรุปให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นสนจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่า UT Visa กับ PUT Visa นั้นต่างกันยังไงสำหรับหลายๆคนที่มี plan ที่จะทำ UT Visa เพื่อที่จะย้ายมาอยู่กับครอบครัวที่สวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะย้ายมาอยู่กับญาติ กับแฟน กับสามี กับแม่กับพ่อ และถ้าเราต้องการที่จะเข้ามาทำงานที่สวีเดน เพื่อรับเงินเดือนที่สวีเดนอย่างถูกกฎหมายได้ การทำ UT Visa ก็จะเป็นขั้นตอนแรกที่จะทำให้เราสามารถทำแบบนั้นได้นะคะ UT Visa เป็นวีซ่าอยู่อาศัย แล้วก็เป็นวีซ่าทำงาน ซึ่งภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Work and Resident Permit UT Visa จะเป็นวีซ่าแบบชั่วคราว ไม่ใช่วีซ่าแบบถาวรนะคะ หลังจากที่เราได้รับ UT Visa แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศสวีเดนได้ สอง ปี แล้วก็จะสามารถทำงานได้ เรียนภาษาสวีเดนได้ ส่วนใหญ่คนที่ได้รับ UT Visa แล้วก็มาอยู่ที่สวีเดน สอง ปีแรกนะคะเขาก็จะทำงานไปด้วยเรียนภาษาไปด้วย ซึ่ง UT Visa นะคะ มันจะแตกต่างจากวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือวีซ่าท่องเที่ยว เพราะถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนวีซ่าท่องเที่ยว เราก็จะสามารถอยู่ที่สวีเดนได้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน แล้วก็เราจะไม่สามารถทำงานที่นี่ได้นะคะ หลังจากที่เราได้รับ UT Visa แล้ว พอเรามาถึงที่สวีเดนนะคะ เราจะต้องไปยื่นขอ personnummer หรือที่เราเรียกว่าหมายเลขบัตรประชาชนนะคะ เพื่อทำ ไอ ดี card หรือบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ ซึ่งบัตรนี้เราจำเป็นจะต้องใช้ในการยื่นสมัครงาน ยื่นสมัครเรียนภาษาสวีเดน และใช้เพื่อเปิดบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของเราเองนะคะ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีบัญชีเพื่อรับเงินเดือนเวลาที่เราทำงาน แล้วก็จะต้องมีบัตรเพื่อที่จะจ่ายค่าสินค้า เวลาที่เราไปซื้อของในร้านค้าต่างๆ ส่วนใหญ่ตอนนี้ที่สวีเดนเขาจะไม่รับเงินสดแล้วนะคะ จะมีบางร้านเท่านั้นที่ยังรับเงินสดอยู่ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะรับการสแกนจ่ายด้วยบัตรเท่านั้น หลังจากที่เราอยู่ครบ สอง ปีแล้วนะคะ เราก็จะต้องทำเรื่อง ยื่นขอต่อวีซ่าอีก หนึ่ง หรือ สอง ปีแล้วแต่เคสนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะสามารถยื่นขอทำ PUT Visa ได้ หรือที่เราเรียกว่าวีซ่าถาวรนั่นเองนะคะ PUT Visa ก็คือวีซ่าถาวร เราสามารถอาศัยอยู่ที่สวีเดนได้อย่างถาวร โดยที่เราไม่ต้องไปยื่นทำเรื่องขอต่อวีซ่าเหมือน UT Visa นะคะ แต่เราก็ยังจะต้องไปทำเรื่องต่อบัตรใหม่ทุก สาม ปีนะ เพราะว่าบัตร PUT Visa ปัจจุบันจะมีอายุแค่ สาม ปีนะคะ แต่การที่เราจะทำ PUT Visa ได้นั้นนะคะ เราจะต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรามีงานทำที่มั่นคง เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายของประเทศของเขาแล้วก็มีที่อยู่ที่เป็นหลักแหล่ง เราจึงจะสามารถยื่นทำ PUT Visa ผ่านได้ แล้วก็การทำ PUT Visa นั้นเราจะได้หรือไม่ได้ ก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ที่สำคัญก็คือจะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่ตัดสินเคสของเราด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ PUT Visa ในปัจจุบันจะมีอายุแค่ สาม ปี หลังจาก สาม ปีถ้าบัตรหมดอายุเราก็จะต้องไปทำเรื่องต่อบัตรใหม่ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งก็จะคล้ายๆกับการไปต่อบัตรประชาชนทุกๆ ห้า ปี เหมือนในประเทศของเรานั่นเองนะคะ PUT Visa เป็นวีซ่าถาวรก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นพลเมืองของเขานะคะ ดังนั้นสิทธิประโยชน์บางอย่างเราก็จะไม่มีสิทธิ์เหมือนพลเมืองของประเทศของเขา เพราะว่า PUT Visa จะเป็นวีซ่าถาวรที่เราสามารถทำงานแล้วก็อาศัยอยู่ที่นั่นได้นานกี่ปีก็ได้ แต่เราก็จะยังไม่ได้เป็นพลเมืองของประเทศของเขานะคะซึ่งถ้าเราต้องการที่จะยื่นขอเป็นพลเมืองหรือเป็น citizen ของประเทศสวีเดน มีสัญชาติสวีเดน มีพาสปอร์ตสวีเดน เราก็จะต้องผ่านการยื่น UT Visa แล้วก็ PUT Visa ก่อน ปัจจุบันเราจะต้องอยู่ให้ครบ สามถึงห้า ปีก่อน เราถึงจะสามารถยื่นขอเป็นพลเมืองของเขาได้นะคะ ซึ่งถ้าเราเป็นพลเมืองของเขาแล้วนะคะ เราก็จะได้ถือพาสปอร์ตสวีเดน เราก็จะสามารถเดินทางเข้าออกประเทศสวีเดน ประเทศไทยได้ โดยที่ไม่ต้องยื่นทำวีซ่านะคะ หรือถ้าจะให้พูดเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายนะคะ ก็คือเราก็จะเป็นคนสองสัญชาติ คือสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติสวีเดน เราก็จะมีทั้งพาสปอร์ตไทยแล้วก็พาสปอร์ตสวีเดน ส่วนอยากแนะนำผู้ที่ ถือ PUT Visa อยู่นะตอนนี้นะคะ ถ้าอยู่ครบ สามถึงห้า ปีแล้ว ส่วนแนะนำให้ไปยื่นขอสัญชาติสวีเดนเลยนะคะ เพราะถ้าเรายังถือ PUT Visa อยู่ เราจะสามารถอาศัยอยู่ที่สวีเดนได้ก็จริง ทำงานได้ก็จริง แต่เราก็จะต้องเสียเวลาทุกๆ สาม ปีเพื่อไปต่อบัตร PUT Visa แล้วเราก็จะเสียโอกาสที่จะได้รับสวัสดิการบางอย่างจากรัฐซึ่งส่วนว่ามันน่าเสียดายนะคะ ยังไงเราก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว ให้เรารีบไปทำเลย ส่วนว่ามันดีออกนะคะที่เราจะเป็นคนสองสัญชาติ เราถือพาสปอร์ตไทย ซึ่งเราก็ยังเป็นพลเมืองของประเทศไทยอยู่ เราสามารถรับสวัสดิการต่างๆในประเทศไทยได้ แล้วก็มีพาสปอร์ตสวีเดน สามารถเดินทางเข้าออกประเทศไทยประเทศสวีเดนได้อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องทำวีซ่า ถ้าเราอยากจะไปเที่ยวประเทศไหนในเขตประเทศยุโรป ในเขตประเทศเชงเก้น เราก็สามารถใช้พาสปอร์ตสวีเดนเดินทางท่องเที่ยวได้เลย โดยที่ไม่ต้องยื่น วีซ่าเชงเก้นนะคะ และถ้าเราทำงานเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย พอเราเกษียณอายุเราก็จะได้รับเงินพังคุณ จะน้อยหรือจะมากก็ยังดีนะคะ เราก็จะได้รับเป็นรายเดือนสำหรับสนนะคะเอ่ออย่างน้อยสมมติว่าเราได้รับเดือนละ หนึ่งหมื่น โครน ปัจจุบันเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ สามหมื่น กว่าบาท แล้วเราก็อาจจะต้องไปใช้ชีวิตใช้เงินอยู่ที่เมืองไทยบ้าง สนคิดว่ามันก็เป็นเงินมากพอสมควรนะคะ ดังนั้นสนแนะนำเลยนะคะ คนที่ถือ PUT Visa ครบ สามถึงห้า ปีแล้วให้รีบไปทำเลย ส่วนมีตัวอย่างเคสเคสหนึ่งที่ สนอ่านในกลุ่ม Facebook สำหรับคนไทยที่อยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ก็คือจะมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งเขาถือ PUT Visa มาแล้ว เจ็ด ปี เขาทำงานที่นี่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แต่ทีนี้มีปีหนึ่งนะคะ เขากลับไปที่เมืองไทย แล้วก็ไปอยู่ที่นั่นนานพอสมควร พอถึงเวลาที่เขาจะกลับมาที่ประเทศสวีเดน เขาก็เห็นว่าบัตร PUT Visa ของเขาหมดอายุไปแล้วตั้งแต่ ห้าถึงหก เดือนที่แล้วนะคะ เขาก็เลยเดินทางไปที่สถานทูตสวีเดนในประเทศไทย เพื่อที่จะยื่นขอต่อ PUT Visa แต่สถานทูตที่นั่นเขาบอกว่าสถานทูตสวีเดนได้ยกเลิก PUT Visa ของเขาแล้วนะคะ ก็จึงไม่สามารถที่จะเดินทางกลับแล้วก็ต่อ PUT Visa ที่นั่นได้ สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาจะต้องเริ่มทำ UT Visa ใหม่ตามขั้นตอนใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายมากนะคะ เพราะฉะนั้นสนแนะนำนะคะ ผู้ที่ถือ PUT Visa อยู่ให้รีบไปยื่นขอสัญชาติเลยนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น และเราก็จะไม่ต้องมานั่งพะวง แล้วก็นั่งดูว่าบัตรจะหมดอายุเมื่อไหร่ต้องไปต่อเมื่อไหร่ หรือถ้าซ้ำร้ายถ้าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรา เราก็จะต้องเสียเวลาไปเปล่าๆนะคะ ส่วนข้อระวังในการยื่นวีซ่าทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็น UT Visa หรือ PUT Visa อย่าลืมที่จะเช็ควันหมดอายุของพาสปอร์ตของเราด้วยนะคะ เพราะว่าการยื่นขอ UT Visa หรือ PUT Visa พาสปอร์ตของเราจะต้องมีอายุเกิน สอง ปีขึ้นไป ถ้าพาสปอร์ตของเราใกล้หมดอายุ ก็ให้รีบไปต่อพาสปอร์ตเล่มใหม่ ส่วนแนะนำให้ต่อแบบ สิบ ปีเลยนะคะ ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมการทำอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ส่วนมีคลิปเกี่ยวกับการทำพาสปอร์ต แล้วก็ประเภทของพาสปอร์ตไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะสำหรับสนเองตอนนี้นะคะสนก็ย้ายมาอยู่ที่สวีเดนแล้วด้วย UT Visa สนเพิ่งย้ายมา ในวันที่หนึ่งเมษายนนี้เองนะคะ และตอนนี้สนก็ได้ไปยื่นขอ personnummer แล้วเรียบร้อย สนได้มาแล้วเรียบร้อย ซึ่งใช้เวลาแค่สองอาทิตย์สนก็ได้ personnummer มาแล้วนะคะ แล้ววันนี้สนก็เพิ่งไปถ่ายรูปทำบัตร ไอ ดี card เรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าสนต้องรอประมาณหนึ่งอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆนะคะ ก่อนที่จะได้ ไอ ดี card มา หลังจากนั้นสนถึงจะสามารถที่จะไปยื่นเปิดบัญชีธนาคาร แล้วก็ยื่นสมัครเรียนภาษาสวีเดนได้นะคะ ซึ่งโรงเรียนเขาก็จะเปิดในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้สนก็จะไปสัมภาษณ์งาน สนได้งานร้านอาหารนะคะ สนจะเริ่มทำงานที่ร้านอาหารก่อน แล้วสนก็จะทำเป็นพาร์ทไทม์ในระหว่างที่รอเข้าไปเรียนภาษาสวีเดนนะคะ ตาม plan ที่สนวางไว้นะคะ สนก็คิดว่าจะทำงานไปด้วยเป็นพาร์ทไทม์แล้วก็เรียนไปด้วยตอนเย็น หลังจากที่สนพูดภาษาได้แล้วนะคะ สนก็จะค่อยๆขยับขยายหางานอื่นที่เราได้เงินมากขึ้น แล้วก็เป็นงานที่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอยากทำงานประเภทไหนทำงานแบบไหนนะคะ อันนี้ก็เป็น step แรกที่สนจะต้องทำนะตอนนี้นะคะ หลังจากที่สนได้ ไอ ดี card แล้วนะคะ สนจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกรอบว่าขั้นตอนในการทำต้องทำยังไงบ้าง ต้องเตรียมเอกสารแล้วก็เตรียมตัวยังไงบ้าง เดี๋ยวสนจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้สนก็มีเรื่องมาแชร์เพียงเท่านี้นะคะสนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคน แล้วก็ขออวยพรให้คนที่กำลังยื่นทำ UT Visa หรือ PUT Visa ขอให้ผ่านโดยเร็ววันนะคะ ก่อนจากกันสนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้สนขอลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย